พี่น้องจ๋า ลม ลมสวัสดีค่ะพี่พ่อแม่พี่น้อง มาค่ะ สิพามาเบิ่งป่าเขาค่ะเบิ่งเบิ่งฮวงเขาเด้อจ้ะว่าแม่นฮวงเขาแต่ว่าบ่แม่นเนาะจ้ะเนาะเบิ่ง เขียวงามเนาะจ้ะเนาะ ลมแฮง เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ ว่าแม่นฮวงเขามีแต่ฮวงใหญ่ๆเด้อจ้ะเบิ่ง เนาะจ้ะเนาะเบิ่ง โอ้ยลมแฮงคักจ้ะ บ่รู้เด้อจ้ะว่ามันเป็นเป็นอันมันเป็นอิหยังเนาะจ้ะเนาะ ฮวงถ้าเบิ่งไกลๆเอ่อ บ่แม่นฮวงข้าวแต่ว่าคันเบิ่งไกลๆคันขี่รถไกลว่าแม่นฮวงข้าว เขียวงามคักค่ะ อยู่นี่พุ่นสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะแม่นเบิด อันนี้เป็นไร่ข้าวสาลีเนาะจ้ะเนาะโอ้ยลมแฮงจ้ะ พุ่นเขียวๆพุ่นก็แม่นเด้อจ้ะเด้อเบิ่ง เนาะจ้ะเนาะ โอ้ข่อยไป ข่อยไปจอดรถไว้ข่อยจะถอยหลังขึ้นมาได้บ่พุ่นน่ะ <laughs> สิมาถ่ายรูปเนาะจ้ะเนาะ เบิ่ง นี่ค่ะ
ลมแรงเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ แต่อากาศบ่ร้อนปานใดเด้อจ้าเด้อ อากาศก็กำลังดีค่ะ อือ ป่าข้าวก็บ่แม่นป่าข้าวจ้ะ ป่าอิหยังบุ บ่รู้จักเนาะจ้ะว่ามันเขาเอาไปเฮ็ดอิหยังกินเนาะจ้ะเนาะ เก็บเกี่ยวแบบใด เฮ็ดอิหยังนี่บ่รู้จักเนาะค่ะ
โอ้ยคาย นี่จ้ะ ฮวงมันนะจ้ะเนาะ มันสิเป็นฮวงใหญ่ๆจ้ะ ต้นมันสิเป็นขนๆเนาะจ้ะเนาะต้นมันสิเป็นขนๆค่ะ ฮวงคือจั่งฮวงข้าวค่ะแต่ว่าบ่แม่นฮวงข้าวเด้อพี่น้องเด้อ งามอีหลีค่ะ เป็นฮวงใหญ่ๆ เนาะจ้ะเนาะ ไป น้ำปัก
ก็ป่าทานตะวันนะจ๊ะ ที่อยู่บ่ไกลจากป่าเขาปานใด อันนี้ใกล้สิโรยแล้วนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่เริ่มเริ่มสิโรยแล้วค่ะเห็นบ่ดอกเริ่มจะแห้งเนาะจ้ะเนาะ ส่วนอันนี้นี่ป่าที่สองเด้อจ้ะเด้อกำลังสิบานค่ะกำลังบานงามเลยเด้อจ้ะเนาะเบิ่งกำลังบาน อากาศดีสวยงามหลายจ้ะดอกใหญ่สูงท่วมหัวเลยค่ะป่านี่ค่ะ เขาปลูกหลายปลูกหลายอีหลีค่ะบ่รู้ว่าจักไร่เนาะจ้ะเนาะถ่ายมาเป็นบางส่วนให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะจ้ะเนาะงามๆค่ะคันสิย่างทั่วป่าก็คือสิบ่ไหวค่ะเพราะว่ามันกว้างใหญ่อีหลีเนาะจ้ะเนาะเอาเป็นบางส่วนที่มันสวยๆนะจ๊ะเบิ่งไปนำกันพอได้เบิ่งเนาะจ้ะบ่มีหญ้าบ่มีหยังเลยเด้อพี่น้อง เขาปลูกเป็นแถวเรียงกันดีคักค่ะเดี๋ยวพาเขาไปเบิ่งในป่ามันจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวบุกป่าเข้าไปเบิ่ง <laughs> ดอกบานบักใหญ่เลยค่ะ ดอกใหญ่กว่าหน้าผู้ถ่ายอีกเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ดอกใหญ่หลายปลูกได้ได้งามคักค่ะเบิ่งมีแต่ดอกงามๆค่ะเลี้ยงเออเฮอเบิดทุ่งเลยค่ะเห็นบ่ย่างเข้ามาในในในป่าของเขาเลยนะคะนี่ มันสิเป็นร่องทางรถที่ว่าเขาเอาไว้ท่าให้รถแทรกเตอร์เข้าไปไว้ท่าพ่นยาใส่ปุ๋ยเนาะจ้ะเนาะเราก็ย่างเข้ามาได้ตรงนี้ค่ะก็บ่ย่างเข้าไปลึกดอกค่ะเบิ่งแต่ช่วงเข้ามาจักหน่อยพอได้ถ่ายวิดีโอเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าดอกมันก็สิคือกันเบิดสีเหลืองอิหยังประมาณนี้ค่ะ เอาแค่บางส่วนมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ สะออนสะออนหลายจ้ะพี่น้อง อยากได้ไปปลูกอยู่บ้านเฮาแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ เป็นสวนแบบบ่มีหญ้าบ่มีหยังเนาะจ้ะเนาะ ขึ้นมาก็มีแต่ดอกแต่ป่าของเขาแบบนี้เลยค่ะ นี่จ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นนั่นป่าข้าวสาลีที่เขาเก็บเกี่ยวแล้วนะจ๊ะเนาะ นี่เขาก็เก็บหมวดกองหมวดฟางข้าวเด้อจ้ะเด้อ มัดเป็นก้อนเป็นก้อนแบบนี้แล้วเขาก็สิเอาเก็บไปไว้ให้สัตว์เลี้ยงของเขาเนาะ จำพวกวัวควายหรือว่าม้าอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ถ้าเลี้ยงสัตว์เขาหน้าหนาวจั่งซี้ค่ะ คนที่เขามีฟาร์มค่ะ นี่เขาก็เก็บเกี่ยวแล้วแล้ว รอแต่มาเก็บเอา เอาก้อนเฟียงนี่ไปเข้าที่เข้าทางเนาะจ้ะเนาะ พอดีขี่รถผ่านมาก็เลยอยากถ่ายค่ะ เห็นมันงามเนาะจ้ะเนาะ มีแต่ก้อนใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง <laughs> ก้อนใหญ่หลายเบิ่งค่ะ งามคักค่ะ ขนาดว่าเกี่ยวแล้วแล้วเฮ็ดเป็นก้อนตั้งไว้ก็ยังงามอยู่คือเก่าอยู่เนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้เขาสิเริ่มเก็บเกี่ยวแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นดอกที่เอาผลิต เอาไปผลิตเป็นน้ำมันนะคะ ดอกเหลืองๆเขาก็เก็บเกี่ยวแล้ว แล้วก็ข้าวสาลีนะจ๊ะเนาะ ข้าวสาลีก็เริ่มที่สิเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ เพราะว่าเดือนหน้านี้ก็สิเข้าหน้าหนาวเนาะค่ะ เดือนกันยาเนาะจ๊ะเนาะ ก็ยังเหลือข้าวโพดเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้ข้าวโพดก็กำลังสิเป็นฝักนะคะ กำลังสิเริ่มเป็นฝักเป็นหยังแล้ว แต่ยังบ่ทันได้แก่พอเก็บเกี่ยวเดือนหน้า อาจสิเป็นเดือนหน้าที่เขาจะเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวโพดเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้เขาข้าวโพดเขียวอยู่ค่ะ ก็สิมีเฉพาะข้าวสาลีกับดอกน้ำมันเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เตรียมตัวค่ะ เตรียมตัวที่เก็บเกี่ยวแล้วก็สิเก็บเฟียงเก็บหยังเข้าที่เข้าทางเอาไว้ถ้าเลี้ยงสัตว์หน้าหนาวเนาะจ้ะ ผู้ใดมีฟาร์ม นี่ค่ะ เห็นบ่ เกี่ยวเอามากองกองไว้แล้วเขาก็สิเก็บนะคะ อันนี้ยังเกี่ยวบ่ทันแล้วเนาะจ้ะเนาะ ข้าวสาลียังเกี่ยวบ่ทันแล้ว นี่ค่ะ ขี่รถเบิ่งธรรมชาติไปค่ะ อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเด้อจ้ะพี่น้อง สิตกแหน่บ่ตกแหน่นะคะ ขี่รถเบิ่งชมวิว ส่วนนี้ก็เป็นฟาร์มนะคะ ฟาร์มที่ติดกันนี่แหละค่ะ เจ้าของเดียวกันนะจ๊ะเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงม้า เลี้ยงวัว เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะ ใส่นำกันเบิดเลยค่ะ มันเป็น มันเป็นนั่นที่กว้างนะจ๊ะเนาะ เขาก็สิล้อมรั้วไว้ด้วยลวดหนาม แล้วก็สิมีสายไฟฟ้าพร้อมสำหรับติดไว้นำเสานี่อ้อมเลยคือกัน คือกันบ่ให้สัตว์ของเขาออกไปข้างนอกได้ หรือว่าบ่ให้สัตว์เลี้ยงมาถูกรั้วถูกหยังเนาะค่ะ ให้มันอยู่ในขอบบริเวณที่เขาปล่อยทิ้งไว้ค่ะ สัตว์สิได้บ่ต้องออกค่ะ มันสิมีสายไฟฟ้าสำหรับกันสัตว์ กันสัตว์เลี้ยงของเขาออกนะจ๊ะเนาะ เขาก็บ่ต้องดูแลเขาก็ปล่อยจั่งซี้เลยค่ะ ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงเขากินหญ้าแบบนี้ไปเนาะจ้ะเนาะ บ่มีม้ามีหยัง สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่อง KC พาเฮ็ดพาเบิ่งเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ทางใดลาพี่น้องไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีเด้อจ้าเด้อ